จัดไปสบายดีพบกับโกบีเคเหมือนเดิม อ่ะ FORTUNER เข้าใหม่ลูกค้าที่น่าฮักใครที่กำลังซอกซื้อ FORTUNER คันนี้ตอบโจทย์เลย ใหม่ๆ จัก สามพัน ซีซี ลูกค้า รุ่น วี เอ็น Turbo อ่า มาเบิ่งหอบคันนำกันเลย สวยๆ งามๆ สีนี่สันงามๆ เหลื่อมๆเลย สีเดิมเลยลูกค้า สีเดิม ภาษีร้อยทุกคันนี่ ออกซื้อลูกค้าเลยใครที่จับจองช่วงนี้ มีโปรโมชั่นส่วนลดเป็นพิเศษพิเศษเลย อ่า สีสันสวยๆ มาเบิ่งหอบคันนำกันก่อนได้เลย นี่ สวยๆ งามๆเลย เดี๋ยวมาเบิ่งด้านในนำกัน ว้าว เป็นเบาะหนัง พรมอ้อมคันเด้อลูกค้าพรมอ้อมคันเลยสะอาดสะอ้างเนาะ งามตา แอร์หลัง มีแอร์เพดาน อืมขักหลายคันนี่สวยๆ งามๆ จะเป็นเบาะไฟฟ้า ปรับได้ลูกค้า ปรับเบาะไฟฟ้าได้เด้อ เดี๋ยวจะเบิ่งให้เบิ่ง ปรับเลยเบาะนี่ นี่ นี่เบาะไฟฟ้า มาพร้อมเกียร์พิเศษ เป็นเกียร์ออโต้ขักลายคันนี้ภายได้ไป ถือว่าสุดยอดเลย สดๆงามๆ เดี๋ยวสิเปิดทั้งให้เบิ่ง จัดจัดสุดยอดเลยคันนี้ อ่า เดี๋ยวมาเบิ่งห้องเครื่องนำกันก่อนลูกค้า เดี๋ยวมาเบิ่งห้องเครื่องนำกันก่อน ว้าว ห้องเครื่อง มีแต่เอาไปล้างเอา สุดยอดเลยบ่มีหัวบ่มีซึมลูกค้า อ่า คักหลายคันนี้ถือว่าเหลื่อมๆงามๆเลย จะเป็นเดิมๆเด้อ จะบ่มีหอยตำหอยหยัง คานนี่คานเดิมทุกอย่างเลย จะบ่มีคำว่าเกิดอุบัติเหตุมาเนาะรถคันนี้เนาะ รับประกันเลย เม็ดออกเม็ดอาร์ต สุดยอดจากโรงงาน คันนี้เนาะ อ่า ทึกจัก เดี๋ยวมาเบิ่งเม็ดอาร์ตนำกันลูกค้า อืม อ่าสำหรับเม็ดอาร์ตโรงงานเนาะ คักหลายคันนี้ นี่ เดิมๆจากโรงงานเลยเม็ดอาร์ต อืม รถบ่เคยเกิดอุบัติเหตุเลย ไปได้ไป นั่ง ขับชิวๆเท่ๆได้เลยลูกค้า พร้อมใช้งาน สำหรับที่ครอบครัวที่กำลังซอกซื้อรถแม่นเหมาะสมเลยคันนี้ อ่า แอร์เย็นๆแอร์นี่เนาะ มาพร้อมเครื่องปรับอากาศ ทั้งมีทั้ง ปีสูงปีสองพันสิบสามมีแอร์อยู่เพดานลูกค้า หักหลายเนาะ เบาะของเขาสามารถนั่งได้อยู่ เออหลายท่านอยู่หกเจ็ดแปดคนได้เก้าคนได้เนาะลูกค้า อืมส่วน ด้านหลัง สวยๆงามๆด้านหลังเนาะ คักเลย ไปได้ไปบ่ผิดหวัง ลูกเต้านั่งลินอยู่เนี่ยใส่เครื่องได้หลายเลยคันนี้ ใส่เครื่องของได้หลายเบาะเอาลงได้เนาะ ตาม การ การนำใส่หมักของไผเราอืมระบบพื้นระบบไฟเป็น เรียบร้อยเนาะทุกอย่างแม่นเฮาเช็คให้ร้อย ก่อนที่จำหน่ายให้ลูกค้าเนาะถ้าหากว่าท่านได้สนใจติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ข้างเทิงเด้อลูกค้า คันนี้อยากว่างามสุด อืม มักคันใดมักรถแบบใด สนใจแบบใด ถามโกบีเคได้เลยเนาะทีมงานเรามีรถใหม่มานำเสนอตลอด รถดีมีคุณภาพต้องห้านนี่ห้านเดียวห้านบีเค หรือว่าพบกับเฮาหรือว่าติดต่อเฮาโดยตรงเลยโกบีเคจัดให้ อ่ะขอบใจลูกค้าที่เข้ามาติดตามส่วนกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้ออ่าโอเค ได้เรื่อง